สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่าเจอขุนเทพต้องเล่นอย่างไรนะครับ ก็วันนี้นะครับไม่รู้จะตั้งชื่อเรื่องอะไรนะครับ เจอขุนเทพก็คือขุนเทพก็คือคู่ต่อสู้ของผมในวันนี้นี่เองนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะครับ จับคู่มาเจอนะครับตามชื่อเรื่องนะครับ ท่านขุนเทพนะครับ ช่างยันก็นะครับ เปิดเป็นรูปทรงซ่อนรูปนะครับ ไม่ซ่อนหมากซ่อนรูป <laughs> นะก็พอเปิดแค่นี้ก็เป็นม้ายงขวาเลยนะครับ เพื่อนๆนะอ้าวม้ายงขวามาอีกแล้วนะครับแต้มนี้เขาแทงเบี้ยริมขึ้นมาน่าเขาจะทำลายโครงสร้างเบี้ยเรานะไม่กินครับแทงขึ้นไป เสริมโคนเขาเสริมเม็ดขยับขุนขยับเรือมาเป็นเรือมเหสวนใช่ไหมอ๋อมากดโคนการขุนเราออกนะครับแต้มนี้ก็เอาเปรียบหน้าเบี้ยนะครับนะให้เขากินออกนอกผมก็กินตัดเข้าไปเขาต่อเม็ดนะครับผมไม่ถอยนะครับถอยหมากรุกนะฮะเสียตาเดินนะครับ เสริมโคนเข้าไปถ้าเขาแทงเม็ดก็เขาเบี้ยแทงเม็ดก็เอาเม็ดกินเม็ดเข้าไปนะครับก็ดูเช็คเรตติ้งกันหน่อยนะครับคุณขุนเทพก็มีเรตติ้งอยู่ที่ 1,420 นะครับก็แต้มนี้ก็กินตัดกันเข้าไปครับเพื่อนๆนะอ้าวแทงเบี้ยขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ใช้โคนเสริมเข้าไปเขาใช้เรือมากดโคนนะครับโคนด้านหลังขาดนะครับเรือด้านซ้ายไม่ได้ใช้ก็มาผูกไว้ก่อนเหนียวแน่นไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะต้องเผื่อหน้าเผื่อหลังไว้นะก็เปิดไปเปิดมานะโคนหายเลยนะครับแต่นี้เขาก็ยังขึ้นไม่หมดนะครับเราขึ้นจบแล้วนะฮะหมากมันยันกันนะฮะมันก็กินกันยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่นี้ก็กินตัดเข้าไปเขาก็กินเข้ามานะครับดูแล้วช่างยันก็เสริมโคนเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นโครงสร้างนะยึดกันเข้าไว้นะเราได้ยืนโคนตรง center นะครับเพื่อนๆนะสวยงามนะครับแต่เขาก็เดินมาได้นะครับเดินมาเพราะว่ามีม้ามีเรือผูกอยู่นะครับแต้มนี้ผมก็เขาเรียกเอาเรือมาลองไว้ม้าขึ้นมานะครับม้าขึ้นมาแต้มนี้ก็นะทำเป็นสลับฟันปลานะครับจะซ้อนเรือนะฮะจะซ้อนด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้แต้มนี้เขาหนีขุนเลยนะครับหนีขุนก็ซ้อนนะ ซ้อนด้านขวามือนะครับจับม้า จับม้าหวังกิน2นะครับ ขุนก็หนีนะครับขุนก็ดิบหนีนะครับผมก็เปิดม้านะฮะ เปิดให้เรือโจมตีนะครับเรือโจมตี ม้ากับโคนนะครับเขาก็ใช้เรือมาลองนะครับมาลองม้าพอดีนะครับ ตำแหน่งนี้ก็นะ เขาทิ้งเลยนะครับเขาทิ้งม้านะครับ แต้มนี้นะผมก็ ยังไม่กินก็ยังห่วงนะฮะห่วงสองเหมือนกัน เขาได้สองเราก็กินสองนะแต่เราเสียเรือนะครับแต้มนี้ผมก็เลยยังไม่ได้กินนะครับ แต้มตรงนี้ก็ดูเชิงกันนะครับเพื่อนๆครับนะ ผมก็พยายามหมุนม้านะหาตาเดินหมุนไปหมุนมาโอ้ยแต้มนี้ม้าเขาจะมาลงบ่อนะครับ ไม่ได้ครับม้าไม่ได้นะครับก็กลับมานะมากันบ่อไว้ มาให้มาเอาเขาจะลงนะครับ ลงแต้มนี้ก็ต้องกินนะครับเพื่อนๆนะกินเข้าไปกวบเข้าไป เขาจะทำไงครับ ท่านขุนเทพ เขาก็กินเข้ามานะครับเพื่อนๆนะ จังหวะตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะผมเห็นแล้วมันไม่ได้ไม่เสียนะครับ ผมใส่โคนเข้าไปเลยให้กินสองเดี๋ยวผมก็จะกินเขาสองได้ไหมอ้าวเขากินเข้ามาแล้วผมก็ใช้เบี้ยกินครับเบี้ยกินขุนกินไหมครับถ้าขุนกินขึ้นมาเราก็จะใช้โคนลุกเข้าไปนะครับนะได้จังหวะทีเดินนะครับแล้วก็ใช้ม้าขึ้นไปอีกโอ้โหมันจะได้หลายหนับเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหแต้มนี้ก็ซ้อนเรือ แต้มนี้ก็ยังเสียดายอยู่นะครับเสียดายโคนนะครับจริงๆเราก็ได้กินสองกินลุกนะครับ แต่ด้วยความ ก็เรียกอะไรอ่ะ มันไวไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเอาเขาต่อมากินเข้าไป กินเข้าไปครับ เขากินมาจับโคนเรานะครับ เมื่อกี้เขาเสียเปรียบเรานะครับเพราะว่าเขาไม่ยอมกินเบี้ยไอ้เบี้ยตรงหน้าโคนเราเขาไม่ยอมกินเบี้ยนะฮะ ก็จะเสียเปรียบเรานิดๆแหละ โอ้โหแต้มนี้เขาต่อ ตีลุกนะฮะต่อเรือแล้วนะครับ แล้วก็ลงมาเอาลงมาติดเรือ นะครับ ตำแหน่งเขาก็ไม่ค่อยดีนะฮะเราขุนก็อยู่ต่ำเกินไปนะครับก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ลองดูอีกทีนะโอ้โหเรตติ้งขนาดนี้ก็เดินได้ดีนะครับ ต้องดูจังหวะต่อไปนะครับแต้มแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ เราจะทำเขาได้ไหม เอาเขาทิ้งโคนนะครับเพื่อนๆผมทิ้งเบี้ยให้กินเลยอย่างนั้นนะผมจับโคนผมกินโคนกินตัวใหญ่ ผมชอบของตัวใหญ่ใหญ่ กินไหมเบี้ยกินไหม เอาเขากินเบี้ยงั้นผมกินโคนสิครับโอ้โหเขาจะลุยกับเราด้านนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะจะเดินเบี้ยขึ้นมาแทงแล้วก็หงายเอาโคนกินอะไรแบบนี้นะครับ เขาตีลุกตีลุกจะกินด้านขวาไหมจะไปด้านขวา เอา ขวาก็ขวาไปครับผมขึ้นก่อนเลย เดี๋ยวผมจะไปหาขุนเขาแล้วนะครับ นะฮะลุยเลยเอาแต้มนี้จังหวะตีลุกนะฮะกินแล้วก็ผูกด้วยผูกเข้าไปในตัว สวยงามเขาหงายแล้วครับ แต้มนี้ผมยังไม่ขึ้นขุนนะขึ้นขุนไปมันไม่ได้นะเขาไปตีรุกเปล่าประโยชน์นะฮะใช้เบี้ยขึ้นอ้าวโคนขึ้นไปเลยนะครับน่าโคนก็เหมือนขุน แต้มนี้เขาเอาเบี้ยหงายนะมันจะมีกินเบี้ยความเรา ก็ห่วงไว้ก่อนดีกว่านะครับยังไม่กินดีกว่านะครับ กินก็เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเป็นแผงๆนะก็ลำบากนะครับนะ ผมดูแล้วใน ก็ไม่อยากให้กินนะครับ เอาขุนเข้าไป ติดดีไหม นะ จะเดินเบี้ยขึ้นไปหงายเขาก็ซิกแซกลงมาอีกนะครับ ผมว่าไม่ดีขุนไปติดเบี้ยก่อนดีกว่านะครับ นะก็ป้องกันไม่ให้เขากิน ถ้าเขาตีลุกเราเดินขึ้นไปเลยครับนะเขาตีลุกเราเดินขึ้นไปเลย เอาแต้มนี้เขาลอยขึ้นมาทำไมครับลอยขึ้นมาก็กินดิครับ โอ้ของฟรีกินไปก่อน โอ้โหได้เบี้ยคู่ เอาละขุนไม่ต้องใช้ครับแต้มตรงนี้ไม่ต้องใช้ขุนแล้ว เอาเขาตีลุกก็ขึ้นไปอีก โอ้ยเบี้ยขึ้นไปได้คู่นะครับสวยงามนั่นแหละครับสวยงามนะฮะ เอาละขุนเขาอันตรายเอาแต้มนี้มาออกเหรอครับไม่ให้มาไม่ให้ออก ตีลุกเข้าไปเรือผูกอยู่อย่าลงไปตาตรงนะครับอ้าวเขาไม่ลงตาตรงก็ตีลุกอีกทีดีไหม ตกไปข้างล่างเลย ตีเข้าไป ลงคลองแปดไปครับ ขุนไม่ต้องใช้ก็ได้ขุนไม่ต้องใช้นะฮะ ขุนอยู่ข้างล่างนี่แหละดีแล้วนะครับ เราก็เดินเบี้ยครับหงายเข้าไปเดี๋ยวหงายเบี้ยอีกตัวก็โอเคนะครับเพื่อนๆนะ น่าจะสวยงาม เขาจะทำยังไงดีนะครับ ท่านขุนเทพนะฮะ โอ้โหขุนเทพ วันนี้ช่างยันนะฮะนานๆจะกลับมาสักทีนะครับ อ้าว ทางขุนเทพเอากินเลยเหรอกินก็กินด้วยเลยครับโอ้โหกินลูกเราโอ้ย ก็ถ้ากินแบบนี้ก็น่าจะยอมแพ้นะครับเพื่อนๆนะ เขาไม่เห็นหรือยังไงครับเนี่ยโอ้โหกินแบบนี้นะครับ เอาเขาเบี้ยหงายกลับไป ผมก็ถอยกลับมาตั้งหลักตั้งโซนนะครับ มีเรืออีกลำหนึ่งนะโคนอีกตัวหนึ่งนะ เอา เขาหลบเข้ามาด้านนี้นะ โคนถอยมา จับกินเบี้ย เอาขุนก็ไปดีไหมขุนก็ไปเลย โอ้โหแต้มนี้เพื่อนๆครับ ก็เขายังไม่ยอมนะฮะเพื่อนๆนะ แต้มนี้เห็นแล้วนะกิน2ไปเลยยังไงก็จบเกมนะครับอ้าวเขากินเราก็กินนะครับแต้มนี้ แต่ยอมหรือยังยังไม่ยอมเหรอ ยังไม่ยอมก็ขึ้นไปไล่ต่อ ขึ้นไปอีก นะ เอายังไงดีเอาเรือไม่ให้กันไม่ให้ออกนะครับหงายไหม หงายไปเลยเดินอีกทีก็นะฮะ ลุกจนสวยงามนะครับ ก็ขอเล่นอีกเกมหนึ่งนะฮะวันนี้ก็ช่างยันแถมให้เพื่อนๆอีกเกมหนึ่งนะครับนานๆมาเจอกันนะครับก็เล่นกับคุณ ขุนเทพต่อนะอีกหนึ่งเกมนะครับ ไป นะคุณขุนเทพก็แต้มลดไป10คะแนนเองโอ้โห เขาเล่นเรือมเหสวนนะครับแต้มนี้ มเหสวนผมก็ไม่รู้นะครับผมก็เล่นตามตรงนะครับเพื่อนๆนะ มเหสวนมาก็ไม่รู้ยังเปิดมาไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ ละลายเบี้ยตรงนี้อีกแล้วไม่เอาไม่กิน แสดงว่ารูปร่างแบบนี้นะครับเพื่อนๆเขาเล่นประจำนะฮะเล่นรูปร่างแบบนี้ประจำและอาจจะมีตำแหน่งที่บุกคู่ต่อสู้ได้นะครับนะ เขาต้องเล่นแบบ เขาเรียกอะไรอะเล่นเป็นประจำเล่นเป็นแพทเทิร์นเป็นรูปร่างโครงสร้างแบบนี้เลยนะครับ คือเล่นแล้วเคยชนะด้วยอาจจะเคยแพ้เคยชนะนะครับ เขาก็เลยเล่นแบบซ้ำๆเดิมๆนะครับ ก็ผมเคยบอกเพื่อนๆนะครับ ก็ควรเล่นรูป นะฮะเล่นโครงสร้างรูปแบบซ้ำๆเดิมๆนะครับ ถ้ามันมาเข้าแต้มเรานะฮะเราจำได้หมดเลยนะครับเราไม่ต้องมานั่งคิดนะฮะไม่ต้องนั่งคิดให้เสียเวลา มาต่อกันครับเพื่อนๆครับแต้มนี้แทงโคนนะครับเบี้ยแทงโคนเข้าไป เขาถอยนะครับเขาไม่ยอมกินด้วยนะครับ ก็เสริมด้านขวาอีกตัวหนึ่ง ละลายเชงละลายเชงด้านขวานะ เขาก็ซ้อนเรือนะซ้อนเรือเราก็ต้อง เอาเรือเรามาลองโคนไว้ก่อนนะครับ เผื่อเขาอาจจะมีการโยนตัวโยนม้าเข้ามานะครับแบบนี้นะฮะ โคนก็ขาดได้นะครับกินสอดไส้คาราเมลเราอีกนะครับ นะเขาเบี้ยกินเอาม้ากินเรากินหงายเขากินหงายลุกโอ้โหวุ่นวายเลย เอาเขาแทงเบี้ยเข้ามาขาดอีกนะฮะแต่นี้ช่างยันก็ กินเข้าไปดีกว่านะครับ ต้องกินนะแต้มนี้อย่างนี้นะครับกินเข้าไป นะกดท่านขุนเทพจะเอาตัวไหนกิน ตัวขวามือหรือตัวกลางกินนะครับ ถ้าเอาตัวกลางกินเข้ามานะครับโอ้โหแต้มนี้ ช่างยัน แล้วก็จะไปไงต่อดี นะครับ นะ แต้มนี้ผมดูแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะ เดินอะไรดีนะครับ ก็เขาเรียกอะไรอะ เดินเสีย เขาเรียกอะไรเดินค่าเวลานะครับรอจังหวะนะครับมีแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ย รอจังหวะรอที นะครับบางทีมันก็ไม่มีไอเดียนะมันหมดไอเดียก็ไม่รู้จะทำยังไงอ้าวอย่างนี้ก็เสียทีเดินนะครับช่างยันนะครับก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆนะฮะหมากรุกนะครับ ก็มันเป็นเกมที่เล่นเพื่อผ่อนคลายนะความสนุกสนานบันเทิงนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆชมเพื่อความบันเทิงด้วยนะครับนะฮะช่างยันก็ได้ประมาณนี้ขนาดนี้นะครับแต่นี้ผมก็พยายามหมุนม้านะครับนะหมุนม้าอาจจะถอยเม็ดแล้วเอาม้าไปลงบ่อนะครับไล่เรือไล่เบี้ยอะไรเงี้ยไล่เม็ดนะครับนะก็พยายาม คิด สร้างสรรค์ไอเดียเข้าไปนะครับเขาขยับขุน นะครับเขาขยับขุนมาด้านขวามือนะครับ อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับนะต้องหมุนตัวนะหมุนเม็ดหมุนม้าอะไรแบบเนี้ยพยายามหาตำแหน่งหาช่องหาทางนะครับ ก็คุยๆบอกๆกันเพื่อนๆทุกท่าน ที่เข้ามารับชมก็บ่อยนะครับพอหมากรุกนะมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับแท่นทางบอตำแหน่งที่เดินนะครับจังหวะนะครับ แต่แบบนี้นะครับ ตาท่านขุนเทพเอ้า โยนเม็ดเลยเหรอครับเนี่ย โอ้โห หวังระเบิด อะไรนะระเบิดหน้าบ้านเราเลยใช่ไหม นะฮะ แต้มอย่างนี้นะมีที่ไหนนะครับ เม็ดกับเบี้ยกินเข้าไปก่อนกวบเข้าไปเข้ามากินเอาเราหมุนม้านะครับหมุนม้า หมุนม้าเดี๋ยวไปต่อม้าเอ๊ะต่อม้าดีไหมต่อม้าเอาโคนขึ้นไปได้เอ้า แต่อีกหลายตัวเอาไป ว่าแล้วนะครับ เขาจะระเบิดหน้าบ้านเรานะหน้าบ้านเราเริ่มบางแล้วนะครับนะ เขาโยนเม็ดมาแล้วนะครับเราจะมาไงต่อจะโยนอะไรอีกไหม นะครับ โอ้โหแต้มแบบนี้นะครับ ก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับ เขาโจมตีได้ง่ายๆนะครับ ถ้าหมัดหนักๆนี่ก็มีหงายท้องเหมือนกันนะครับเพื่อนๆฮะ เอา มาตีลุกมาอย่างนี้เลยเหรอโอ้ my god จะกินเข้าไหนจะมากินเบี้ยตัวนี้อีก โอ้ กินไม่กินเบี้ยอ๋อกินไม่ได้กินเม็ดไม่ได้นะเรากินม้าเบี้ยเขาซ้อน แล้วก็จะกินเบี้ยตัวกลาง เอาอย่างไงดีครับเพื่อนๆนะ ม้าตัวใหญ่ๆเนี่ยม้าตัวใหญ่ๆจัดเข้าไปดิครับกวบเข้าไปนะม้าแรกกับสองเบี้ยก็ต้องยอม นะเอาม้าขึ้นไปต่อเลยดีไหม นะ ต่อเลยต่อกินเรือไม่กินผมกินม้าเอาบังคับเขาจะกินนี่ก็ให้เขากินไป <laughs> เอาทำไมช่างยันเดินแบบนั้นผิดแล้วครับ โอ้โหกดไม่เป็นไรครับ โอ้มันต้องไปขึ้นไปต่อม้ากินเรือแบบนี้ ได้ เนี่ยหมากรุกนะครับนะเล่นในมือถือนะครับเพื่อนๆนะมันเป็นไปได้นะครับ มันผิดพลาดได้ทางเทคนิคนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็เราก็ยังได้เปรียบอยู่นะฮะเขามันยังไม่กินเบี้ยเราด้วยใจดีจริงๆเลยนะเขาจะไม่ลุกสอดไส้เราไหม มาลุกเราไม่ได้เรือเรา ม้าเรายืนอยู่ นะครับ โอ้เขาลงทุนเยอะนะครับเพื่อนๆครับแต้มนี้ ท่านขุนเทพลงทุนมา ทั้งเม็ดทั้งม้านะฮะโยนมานะครับ การโยนตัวนะครับถ้าโยนแบบนี้เราก็ไม่ได้เข้าทำนะครับเพื่อนๆนะมันก็จะเสีย นะเสียไปหมดนะเสียทั้งกระบวนการเดินนะตำแหน่งนะครับแล้วไม่ได้อะไรนะไม่ได้ผลประโยชน์กลับคืนไปด้วยนะครับ แต่นี้ช่างยันก็ มันตัวมันเยอะจังเลยอ่ะผมก็ไม่ได้เติมตัวได้นะครับ <laughs> นะ ก็เอา เขากินเข้ามานะกินเข้ามาเยอะนะมันลูกใส่จะ ตื้อๆเอากินเบี้ยอีกตัว เขาตีลูกไหม เขาตีลูกเราไหมตีสอดไส้คาราเมล โอ้โห ถ้าแต้มนี้กินตัวนี้เสร็จนะเบี้ยตรงหน้าม้าก็โดนอีกนะครับโอ้โหกิน อิ่มนะครับวันนี้ต้องกินให้อิ่มนะครับ แต้มนี้ก็กินเบี้ยนะจับม้าอ้าวเขาไม่ตีลูกอีกไม่ตีเขาตีม้าก็ไม่มีประโยชน์อะไร ก็ถอยครับถอย นะ ม้าไปยืนได้ยังไงถอยกลับ มาไล่เรือ แล้วก็กินเบี้ยโอ้โห เอ้า อะไรของเขาเนี่ยผมไม่เข้าใจจริงๆเลยเขากินเบี้ยเบี้ยกินได้ตั้งนานไม่กินนะครับเพื่อนๆนะ แต่นี้ผมก็ยังใจดีไม่เอาไม่อยากเสีย นะไล่ม้าไล่ม้าไปม้าของฟรีด้วยแล้วก็เรือก็ได้กินด้วยนะครับเพื่อนๆนะ มันเยอะไปหมดอะตัว <laughs> นะครับกินตรงไหนก็ได้นะฮะกินเรือก็ได้กินม้าก็ได้นะครับอันนี้ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนบางท่านที่เห็นว่าโอ้เรือกินได้แล้วนะฮะเขากินอย่างนี้เราได้จังหวะนะครับเพื่อนๆนะ แต้มจังหวะแบบนี้เราได้เขาเรียก2ติด2ติดเราได้กิน2ติดเขาหนีเรือเราก็กินม้าฟรีม้าก็แลกกับเบี้ยไปนะครับก็คิดกันให้ดีๆนะครับเพื่อนๆนะแต่นี้ก็ต่อม้านะต่อม้าเราไม่กินแล้วครับม้าเรากินเรือเลย โอ้โหเดี๋ยวเบี้ยรออีกตัวหนึ่งนะฮะ ม้ากินได้ไหมนะฮะ โอ้ม้ากินอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ย my god โอ้ my god นะครับ อ้าวก็ยอมแพ้ไปเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามนะครับกรุณาติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย